สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่อง จริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ หาของกินของอร่อยหนักพุงสบายกระเป๋า กินจนตัวแตก ในราคาแบบเบาๆนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาอยู่แถว เมเจอร์ฝั่งตรงข้ามกับเมเจอร์นะครับ เป็นห้างในตำนานของจังหวัดนนท์นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ จะมีร้านบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ร้านนี้นี่ของจริงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ บะหมี่เกี๊ยวขาเหล็กนะครับเพื่อนๆร้านนี้คือ ที่ร้านชื่อว่าบะหมี่เกี๊ยวขาเหล็กคือพี่แกเขาใส่ขาเหล็กนะครับ และแก ยืนขายได้คล่องแคล่วมากๆครับเพื่อนๆ เมนูนะครับก็จะมีเป็นบะหมี่เกี๊ยวนะครับ แล้วก็ ร้านนี้จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วยนะครับ น้ำตกนี่คือแบบน้ำซุปเขาเข้มตั้งแต่ในหม้อเลยนะครับเพื่อนๆ ราคาเดียวเลยนะครับ สามสิบห้าบาท พิเศษ สี่สิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆ ก็มีทั้งเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่และเส้นบะหมี่นะครับ นี่ครับดูร้านเขาแบบสะอาดมากๆครับเพื่อนๆดูครับ ใสกิ๊กทุกอนูนะครับเพื่อนๆ นี่แกเพิ่งมาจอดนะครับ ประมาณสองทุ่มนะครับ คนแน่นร้านแล้วนะครับ ร้านนี้นะครับมาถึงนะครับ ให้เพื่อนๆรอต่อคิวกันเลยนะครับ บางวันนี่คิวยาวแบบเหมือนแจกอะครับเพื่อนๆ คือด้วย ความสะอาดของร้านแกนะดูครับเพื่อนๆ สะอาดทุกอนูนะครับ เอี่ยมกิ๊บ และด้วยความ อร่อยนะครับ น้ำซุปหอมมากๆ และด้วยปริมาณนะครับ ที่แกนี่คือให้เยอะมากๆนะครับ ทั้งบะหมี่ทั้งเกี๊ยวแล้วก็ตัว หมูแดงนะครับ ร้านนี้หมูแดงคือแบบนุ่มมากๆและเครื่องเทศเข้าเนื้อย่างมาหอมๆ นี่ครับเพื่อนๆ มาถึงก็ให้เพื่อนๆนะครับ จองโต๊ะก่อนนะครับ สำหรับร้านนี้คือ โต๊ะนี่แบบ คนนั่งแน่นตั้งแต่เปิดร้านเลยครับเพื่อนๆ แกตั้งโต๊ะยังไม่เสร็จคนมารอนั่งแล้วนะครับ นี่ครับ ครบเครื่องมากๆนะครับ ทั้งกากหมูกระเทียมเจียวแบบนี้ พริกขั่วถั่วป่น มีครบนะครับ ทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ หรือว่าจะเป็นน้ำใสนะครับ เย็นตาโฟ ครบเครื่องเลยครับเพื่อนๆกับร้านนี้นะครับ บะหมี่เกี๊ยวขาเหล็ก ตลาดนนทบุรีครับเพื่อนๆ แกจะขายช่วงสองทุ่มนะครับ ไปจนถึงประมาณ ห้าทุ่มนะครับ บางวันไม่ถึงหรอกครับเพื่อนๆ สามสี่ทุ่มเนี่ยหมดแล้ว
เออผมก็เลยสงสัยไงทำไมวันนี้พี่ออกไว
ลูกค้าแกมาตั้งแต่
สองทุ่มเอง
ร้านยังไม่เปิดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับมาได้แล้วนะครับของผม ก็ชามนี้นะครับสั่งมาเป็น บะหมี่เกี๊ยวนะครับเป็นเส้นแบน นี่ครับสี่สิบห้าบาทนะครับชามนี้พิเศษ เราก็จะปรุงเครื่องปรุงต่างๆหน้าตู้แกเลยนะครับที่โต๊ะไม่มีเครื่องปรุงนะครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งที่โต๊ะได้เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับมาถึงร้านนี้นะครับให้เพื่อนๆจองโต๊ะจองที่นั่งก่อนนะครับ กดน้ำดื่มไปวางหรือว่าจะวางของ ของเราไว้นะครับที่โต๊ะเพื่อเป็นการจองนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตัวหมูแดงหนาๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ แล้วผมชอบอย่างหนึ่งนะหมูแดงร้านนี้คือติดมัน และย่างมาแบบหมูแดงฉ่ำๆเนี่ยครับเพื่อนๆหมูแดงเขา ดีมากๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับขนาดหั่นหนาขนาดนี้นะยังนุ่ม เคี้ยวหนึบๆหนับๆและรสชาติหมูแดงมันแตกตัวออกมาโอ้โห โคตรเจ๋งครับเพื่อนๆ และให้เยอะด้วยนะครับให้หลายชิ้นด้วยนะครับตัวหมูแดง เป็นหมูแดงติดมันเนื้อแน่นๆเด้งๆฉ่ำๆนะครับแล้วก็ เคลือบด้วยตัวซอสหมูแดงโคตรเจ๋งครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้เป็นบะหมี่เปราะนะครับหรือบะหมี่แบนนะครับเรียกง่ายๆนี่ครับในยุคแรกๆก็จะเป็นเส้นบะหมี่แบบนี้นะครับเป็นเส้นบะหมี่แบบโบราณ คือผมชอบทานบะหมี่เปราะหนึ่งเลยนะครับคือตัวเส้นมันจะ มันจะอะไรเวลาเคี้ยวมันจะหนึบๆเด้งๆมันได้อรรถรสในการทานนะครับเพื่อนๆและกลิ่นหอมต่างๆของตัวเส้นบะหมี่แบนมันจะแตกแตกต่างจากตัวบะหมี่กลมนะครับเพื่อนๆร้านนี้ตัวเส้นบะหมี่เนี่ยมีให้เลือกทั้งสามอย่างเลยนะครับบะหมี่กลมเป็นบะหมี่ธรรมดานะครับแล้วก็บะหมี่เปราะเส้นแบนนี่แหละครับและอีกหนึ่งคือบะหมี่หยก
แม่แม่ปลาไม่เอา
ในราคาเดียวกันเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับแล้วดูตัวเกี๊ยวครับเพื่อนๆห่อมาอย่างนี้ เป็นไส้หมูเด้งนะครับ หมูเด้งแน่นๆอร่อยมาก นี่ครับแล้วเส้นบะหมี่แบนนี่ซูปแบบมันๆนะครับเพื่อนๆ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะตัวบะหมี่แบนเนี่ยผมว่ามันมีกลิ่น หอม แล้วก็เวลาเคี้ยว มันหนึบมันเด้ง มันได้อรรถรส นี่ครับเครื่องก้นชามนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับตัวน้ำส้มนะครับใส่เป็นพริกขี้หนูซอยแบบนี้ถูกใจอย่าง มากเลยครับเพื่อนๆนี่อย่างที่บอกครับตัวหมูแดงนะครับ ร้านนี้เขาจะเลือกใช้ หมูแดงแบบเป็นเส้นๆอ่ะแล้วก็ และมีตัวมันหมูนะครับเคลือบอยู่ แล้วเขาเอาไปย่างหอมมากเพื่อนๆ ครับเส้นแบน ลองทานและจะหลงรักบะหมี่เส้นแบน
ไปกัน
หนึบนุ่มเด้ง
ไปเออจริง
ซูดมันมากๆครับเพื่อนๆ
ไม่ไม่เอาไม่เอาใส่นี่ไม่เอาใส่นี่
แล้วซอสหมูแดงร้านนี้นะครับ ขอฉ่ำๆได้ตามความชอบเลยนะครับเพื่อนๆ ใส่แค่ซอสหมูแดงอย่างเดียวก็กินขาดแล้วครับเพื่อนๆ ทั้งหวานมันเค็มครบรสมากๆครับเพื่อนๆ
อืม
แล้วดูตัวน้ำซุปนะครับ เข้มข้นมากๆ ถึงได้บอกนะครับ น้ำซุปร้านนี้คือเขาหอมแต่ไกลเลยนะครับเพื่อนๆ สดชุ่มคอชื่นใจอร่อยมาก สี่สิบห้าบาทอร่อยคุ้มเวอร์วังอลังการมากๆครับเพื่อนๆ เกลี้ยงยันก้นชามนะครับ ร้านนี้อร่อยยกนิ้วเลยครับเพื่อนๆ อร่อยจริงของจริงนะครับ ทีเด็ดเมืองนนท์เลยครับ ไปต่อกันอีกหนึ่งร้านนะครับ เป็นร้านข้าวผัดกะเพรานะครับ มีทั้งผัดกะเพราหมูสับนะครับ ไก่ ผัดผักบุ้ง และทีเด็ดคือหมูกระเทียม ไก่กระเทียมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ในราคาแค่ห่อละ
เพราไก่กับไก่กระเทียมนะคะ
ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ นี่ร้านนี้นะครับ มาถึงหยิบบัตรคิวนะครับเพื่อนๆ บางวันนี่คนแบบคิวยาวมากๆ ก็ด้วยจากรสชาติความอร่อย และปริมาณนี่ดูครับ ยี่สิบห้า บาทให้เยอะมากๆ สองอย่าง สามสิบ นะครับ เพิ่มไข่ ห้า บาทนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะไข่ดาวหรือไข่เจียว ห้า บาทเท่านั้นเอง ดูครับ ทอดสดๆใหม่ๆนะครับ หมูยอก็ชิ้นละ ห้า บาท ถือว่าถูกอร่อยสะใจให้เยอะมากๆนะครับ ร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับก๋วยเตี๋ยวพี่ขาเหล็กเลยครับเพื่อนๆ
ค่ะสักครู่นะคะ
นี่ครับ ร้านนี้นี่ครับ คนตกยากไร้งานไร้บ้านนะครับ ทานฟรีนะครับเพื่อนๆ ใจดีมากๆ
พริกน้ำปลาช้อนได้ไหมคะพี่
ห่อบิ๊กเบิ้มขนาดนี้เลย สามสิบห้าบาท เยอะมาก อิ่มหนึ่งมื้อครับเพื่อนๆ ก็ข้าวราคาอยู่ที่หนึ่งอย่างนะครับ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง สองอย่างแบบนี้ก็ สามสิบบาท ผัดกะเพราหมูฉ่ำๆเลยครับ หอมมาก แล้วก็เพิ่มไข่ ห้าบาท ถูกมากๆเลยครับ ทั้งไข่ดาวไข่เจียวเพิ่ม ห้าบาทนะครับ ผัดกะเพราอร่อยมาก อืม ผักบุ้งผัดแบบสดๆนะ ผัดใหม่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ เขาจะทำทีละไม่เยอะนะครับ เพื่อให้ได้ความสดความใหม่
ก็ห่อนี้สองอย่างกับไข่หนึ่งฟองนะครับ สามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง อืม ไข่อร่อยมาก
เป็นผัดกะเพราที่รสชาติที่ผมชอบเลยครับ แล้วก็ไข่เจียว เข้ากันสุดๆครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปหาของหวานกินนะครับ มาตลาดนนท์ ไม่ทานของหวานร้านนี้ถือว่าพลาดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เดินข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามนะครับ หน้าปากซอย สามสิบ นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีกับร้าน บัวลอยจิ๋วนะครับ มะพร้าวอ่อน เมืองนนท์นะครับเพื่อนๆ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับเพื่อนๆ เป็นบัวลอยจิ๋วมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มไข่นะครับ ฟองละ สิบ บาท มีทั้งไข่หวาน ไข่เค็มนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ถุงมาเป็นแบบนี้เลย ตัวมะพร้าวอ่อนนะครับ เขาใส่มาให้อยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มอีก ห้า บาทเท่านั้นเอง ได้จุใจนะครับเพื่อนๆ
นี่นะครับ เยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นไข่หวานนะครับ ดูครับเพื่อนๆ น่ากินมาก ดูน้ำ ข้นมากครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นก้นหม้อด้วยนะครับ เนื่องจากเขา มาประมาณสองทุ่มกว่าๆนี่หมดแล้วนะครับ จิ๋วบัวลอยมะพร้าวอ่อนนะครับ ของดีเมืองนนท์เลยครับเพื่อนๆ อื้อหือ ทั้งหอมทั้งหวาน ชามอร่อยมาก นี่ครับ ไข่หวาน นี่เยิ้มๆแบบนี้ จะเยิ้มกว่านี้ก็มีนะครับเพื่อนๆ อืมโคตรแจ่ม อื้อหือ ตัวน้ำกะทิมีความหอมนะครับเพื่อนๆ มันมัน หอมหวานมัน ตัดด้วยตัวเค็มนะครับ หวานกำลังดีนะครับ ไม่หวานจนเกินไปเพื่อนๆ แจ่มมาก และตัวบัวลอยนะครับ มีความหนึบ นุ่ม เคี้ยวแล้วได้อรรถรสมากๆครับเพื่อนๆ เกลี้ยง อร่อยมาก
ครับและสำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ